สวัสดีครับผมสิงห์อุบล ส.ก้องเกียรติครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ค่ายอุบลครับ
อยู่ที่ไหนอะ
อุบลครับผม
อยู่ที่อุบลค่ายใครอะ
ส.ก้องเกียรติครับ
อยู่ที่ตรงนั้นเลยแล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
ครับผม มีแต่อาจารย์ครับผม
แล้วก็มีเพื่อนน้องๆ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
20ครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยวันนี้เลยต้องมาเจอเรือนเพชรเล็ก
ครับผม
เคยต่อยกันมา
ครับผม
นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับ
ประมาณปีได้ไหม
10 เดือนครับ
10 เดือนได้เป็นไงวันนั้น
ครับผม แพ้ครับ
แพ้เหรอไปแพ้แบบไหน
ครับ แพ้หมดแรงครับ
ไปหมดเอง
ครับผม
ก็เลยพลาดไปเลยวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
125ครับ
125วันนี้ต่อย120วันนี้ต่อย126เนาะ
ครับผม
เขามวยสไตล์
ใช่เข่าครับครบเครื่องครับผม
วันนี้ วันนี้จะต้องมาเจอกันใหม่
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
น่าจะได้ครับผม
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
แรงตอนนี้ไม่มีหมดแล้ว
ไม่ครับ
5 ยกเต็มเปี้ย
ครับผม
ไม่ไปไม่หล่นนะ
ครับผม
เมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งแล้วเกิน
เกินจุดสามครับ
จุด 3นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
80-90ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะและล่าสุดต่อยใครไป
ครับไฟพยัคฆ์ครับ
ที่
รักหน้าดำเนินครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้นอกครับ
โอ้ย
ครับผม
โหเรียกว่าวันนี้เริ่มพร้อมแจ้งเกิดเลยนะคุมมากี่กิโล
ครับผม 5 โลครับผม
5 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ครับ 60 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากเชียร์ด้วยครับผมสิงห์อุบลครับเต็มที่แน่นอนครับผม
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยแล้วมาเอาคืนด้วยนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ